มันเก้ๆกังๆยังไงไม่รู้อ่ะ สุดท้ายหลายคนก็ต้องล้มเลิกความตั้งใจไม่ได้ทำสักที สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Just Think นะครับ เป็นรายการที่จะนำข้อมูลความคิดและข้อคิดดีๆมาฝากทุกคนกันครับ วันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องการเริ่มต้นใหม่นะครับ เชื่อว่าหลายๆคนนะครับก็มีแนวคิดที่อยากจะทำอะไรดีๆให้กับตัวเองหรือให้กับสังคมอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่า หลายครั้งหลายคราวนะครับก็ ไม่ไม่ได้ลงมือทำสักทีคิดออกมาหลายไอเดียก็ไม่ได้ลงมือทำสักทีนะครับก็บางคนก็อาจจะคิดว่าตัวเองเนี่ย ศักยภาพไม่ถึงหรือเปล่าเราจะทำได้ไหม ทำไปแล้วคนอื่นเขาจะนินทาเราหรือเปล่าหรือ ทำไปแล้วเนี่ย จะมีคนมาบอกว่าเฮ้ย แกเนี่ยทำไอเนี่ย ทำได้ไม่ดีเลย บันทึกเสียงเนี่ยทำได้ไม่ดีเลย อัดวิดีโอมา มันเก้ๆกังๆยังไงไม่รู้อ่ะ สุดท้ายหลายคนก็ต้องล้มเลิกความตั้งใจไม่ได้ทำสักทีใช่ไหมครับผมก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ คิดแบบนี้ในเมื่อก่อนเนี่ยก็คืออยากจะอัดวิดีโอแบบนี้นะครับอยากจะทำมานานมากละแต่ว่าไม่ได้ทำสักทีก็เพราะว่านี่แหละครับเสียงรอบด้านเต็มไปหมดเลย เพราะว่าเราเนี่ยคิดไปเอง ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้คิดไปเองนะครับแต่ว่าถ้าหากว่า ผลนั้นอ่ะมันเกิดขึ้นจริงๆหรือมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วจริงๆแต่เราจะไปแคร์ทำไมอะครับ ก็ในเมื่อเราทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับสังคม คนเรานะครับเป็นเรื่องธรรมดาที่เมื่อเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเนี่ย มันก็ต้องเก้ๆกังๆผิดๆถูกๆเป็นเรื่องธรรมดาครับไม่มีใครที่จะทำอะไรได้เป๊ะๆตลอดเวลานะครับถึงแม้ว่าคนที่ทำมาหลายปีต่อหลายปีแล้วก็ยังมีผิดพลาดใช่ไหมครับ เราทำใหม่เราก็ต้องผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่า ผมอยากให้ ทุกคนนะครับเลิกคิดไปเลย แล้วกลับมาลงมือทำกันดีกว่านะครับเหมือนผมเนี่ย ผมก็ได้มาลงมือทำอัดวิดีโอให้ทุกคนได้ดูให้ทุกคนได้ฟัง ลงมือทำวันนี้และจะดีที่สุด สุดท้ายนะครับผมก็อยากจะฝากข้อคิดนะครับ เป็นคำคมไว้ให้ทุกคนได้คิด ถึงเรื่องที่จะเริ่มลงมือทำอะไรสักอย่างนะครับ คำคมนั้นก็คือ ทำวันละนิดดีกว่าคิดแล้วไม่ทำ หวังว่าทุกคน จะลงมือทำนะครับ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการของเราครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ